ครับกลับเข้ากลับเข้าสู่ข่าวช่วงที่สองนะครับกับข่าวข้นรับอรุณ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเบรกนี้เรามาต่อกันที่ข่าวนิทรรศการห้องมืดนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ชมรมถ่ายภาพจัดนิทรรศการเป็นห้องมืดครั้งที่สองแล้วนะครับ ในชื่อตอนสิ่งที่ลืมนะครับ
ค่ะ
ก็จัดขึ้นบริเวณณหอศิลป์หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ
ค่ะ
ก็โดยโดยวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อนำเสนอเรื่องราวของความทรงจำที่อาจจะหลงลืมไปในรูปแบบของภาพถ่ายครับ
ค่ะ
ก็ดรพิริยานะครับ หานพงษ์พันธ์เนี่ยผู้ช่วยอธิการ
บดี
บดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็ให้เกียรติมาเปิดงานนิทรรศการห้องมืดเลยตอนสิ่งที่ลืมเมื่อวันที่
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ที่ผ่านมา
ใช่
ใช่ค่ะ
ซึ่งจัดโดยชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ โดยการนำผลงานของนักศึกษาเนี่ยของชมรมถ่ายภาพออกมาจัดแสดงและบอกเล่าแง่คิดต่างๆ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วครับ ในรูปแบบของภาพถ่าย
ค่ะ
ซึ่งงานนี้มีนักศึกษาให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยครับ
ค่ะ ก็เห็นมีผลงานที่น่าสนใจอยู่หลายๆ
มี
หลายๆอันนะคะ
หลายๆอัน
ก็คุณพีชช่วยยกตัวอย่างผลงานที่น่าสนใจในงานวันนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ก็เป็นผลงานของนี่เลยครับ
ให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบ
นายสุภกรนะครับ ก็เป็นผลงานเรื่องความฝันชัดเจนเมื่อเราฝัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลงานของตัวเองได้จัดร่วมในแสดงครั้งนี้ว่า เรื่องราวของความทรงจำความฝันของคนในยุคครับ ยุคปัจจุบันที่นับถือบูชาอำนาจเงินเป็นใหญ่
อืม
ซึ่งประกอบไปด้วยภาพสามชุดสามภาพครับ
ค่ะ
ภาพแรกมันจะเป็นภาพเบลอๆครับ ที่แสดงความหมายถึงการตื่นขึ้นมา
อืม
เวลาเราตื่นขึ้นมาตาเราก็จะมีขี้ตาติดใช่ไหมครับ
<chuckles>
คุณผู้ฟัง
มันมันก็จะ จะไม่ค่อย ค่อยมอง จะอะไรไม่ค่อยชัดเจนอะนะคะ
ใช่
ตอนเราตื่นมานะคะ
แต่แต่ในหัวของเขาเนี่ย คนเราเนี่ยกลับคิดจะหาเงินเป็นอันดับแรก ส่วนภาพที่สองเนี่ยเป็นภาพคนสองคนที่กำลังยื่นกระดาษสองใบให้แก่กัน
ค่ะ
ซึ่งคนด้านซ้ายเนี่ยสวมเสื้อเชิ้ตแสดงถึงการเป็นบริษัท คุณผู้ฟังคิดตามนะครับ
ค่ะ คิดตามนะคะคุณผู้ฟัง
คิดตามคิดภาพตาม ในมือยื่นกระดาษที่เขียนว่าเงินให้แก่คนด้านขวาที่ถอดเสื้อ
ค่ะ
ก็ซึ่งแสดงถึงตัวตนของคนเราว่ามีแค่ตัวเปล่าและความฝัน
ค่ะ
และกระดาษในมือคนด้านซ้ายที่ยื่นให้คนด้านขวาเขียนคำว่าฝัน
อืม
ก็เป็นการแบบเป็นภาพที่บอกเล่าอย่างตรงไปตรงมาครับคุณตวง
ค่ะ แล้วภาพที่สามล่ะคะคุณพีท
ภาพที่สามเป็นภาพของสมุดและปากกาที่เขียนคำว่าเงินและฝันลงไป
ค่ะ ฝันลงไปค่ะ
แสดงความหมายว่าเราสามารถที่จะเขียนชีวิตของตัวเองได้ว่าเราจะเลือกฝันหรือเลือกเงิน โดยผลงานชิ้นนี้ได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานมาจากความจริงที่ว่า
อืม
เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เงินเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิต
อืม
เลยอยากทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ที่มาชมงานคิดว่าทุกวันนี้คนเนี่ยต่างมุ่งเนี่ยเป็นเรื่องเงิน
อืม ที่จะหาแต่เงิน อะไรอย่างงี้ จนเราลืมความฝันของตัวเองไปหรือเปล่านะคะ
ใช่ ใช่
โอ้โฮ ก็เรียกได้ว่าลึกซึ้ง
ใช่
ลึกซึ้งกินใจมาก ๆ กับผลงานนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่ายังมีอีกผลงาน
ผลงาน
หลากหลายที่น่าสนใจนะคะแล้วก็
หลักอีกเยอะเลย ก็ก็ได้ก็ได้สอบถามนักศึกษาที่เข้ามาชมงานนะครับ ว่าเป็นยังไง
อืม เพราะว่า
ก็พูดกับการข้างจินนิทรรศการเนี่ยเผยความรู้สึกว่าเวลาดูรูปแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยย้อนย้อนไปดูชีวิตว่าว่าลืมนึกลืมทำสิ่งใดไปหรือเปล่า หลังจากเดินรูปแสดงเนี่ยก็ทำให้เขาคิดได้อะไรได้หลาย
อืม
ๆ อย่างเลยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการดูศิลปะเนี่ยก็เหมือนเป็นการมีความทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำใช่สร้างจินตนาการมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในชีวิตเราอะนะคะ
สร้าง สร้างจินตนาการด้วย ใช่
แต่น่าเสียดายที่วันนั้นไม่มีโอกาสได้ไป แต่คิดว่า
อืมติดเรียนเนาะ
ติดเรียนไม่อ่ะเออติดเรียนแล้วเสร็จแล้วแต่คิดว่าชมรมโฟโต้น่าจะมีอะไรดีๆมาให้เราติดตามทุกๆปี
ใช่เขาเขาเขามีเขามีธีมดีๆเยอะแยะเลย
ใช่เพราะว่าเขาเยี่ยมทุกปีค่ะชมรมโฟโต้นะคะ
ครับมาข่าวต่อไป
ค่ะมาต่อกันที่ข่าว เจ อาร์ Meeting Family สองพันสิบห้า
อ๋ออันนี้มัน
ค่ะ
งานของภาคเราเลยนี่นะ
ใช่ของภาควิชาวารสารศาสตร์นะคะ จัดกิจกรรม Meeting Family สองพันสิบห้า ค่ะ ที่ห้องประชุมปองทิพย์สามอาคารนิเทศศาสตร์คอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ
ครับ ครับ
รู้ไหมเขาจัดการขึ้นว่าอะไร
บรรยากาศมัน
เพื่ออะไร
เพื่อนี่เพื่อความผูกพันเพื่อสร้างความผูกพันใช่ไหมเพราะว่าภาคเรามีคนน้อย
ใช
ก็เลย่แบบว่าให้
ค่ะ ก็ที่จัดกิจกรรมวันนี้มานะคะ ก็เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องนะคะทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ของแต่ละชั้นปีด้วยค่ะ
กับรุ่นน้อง
รวมไปถึงการถ่ายทอดประสบการณ์
โอ้
จากการทำงานของพี่ๆศิษย์เก่า
โอ้ได้ข่าวว่ามีมาจากคนอวดผีพี่ใหม่คนอวดผีพี่ลินดาคอมคอสโม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็มีมาจากหลากหลายที่ค่ะ
แล้วแล้วอะไรที่ได้ความสนใจจากน้องๆชอบใคร
น้องๆก็ มาเข้าร่วมอะนะคะก็ประมาณ
ครับ
หกสิบ คน
ครับ
อาจจะมองว่าน้อยหรือเปล่า แต่ถ้าคุณผู้ฟังได้รับทราบว่า
ภาคเรามีกี่คน
ภาคเรามีกี่คน พวกเราจะบอกว่ามันเยอะมากนะคะ
มันมันเยอะนะ
ค่ะ ก็ภายในงานวันนั้นก็ในช่วงเช้าค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าก็จะเป็น
มีเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างได้ได้ข่าวว่ามีเกมมีฐาน
มีเกมให้เล่นแต่ว่าเป็นช่วงบ่ายค่ะ เดี๋ยวขอเล่าบรรยากาศช่วงเช้าก่อนนะคะ
อ๋อช่วงเช้าก่อน
ค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเป็นการให้เด็กๆเนี่ยได้ร่วมพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันระหว่างชั้นปีก่อน ก็จะมีคืองานมันคืองานครั้งนี้มันอยากให้แบบรุ่นพี่รุ่นพี่ทั้งสามชั้นปีได้มีกิจกรรมร่วมกันอะนะคะ
พี่นุ่นพี่
ก็ช่วงแรกก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างชั้นปี พี่ถามน้องน้องถามพี่ว่า
อื ม
อ่ะเป็นยังไงสบายดีไหมมีปัญหาในการเรียนอะไรหรือเปล่าอะนะคะ
แล้วเรามีปัญหาไหมครับน้อง
ก็ส่วนใหญ่น้องๆก็ถามเหมือนบางคนก็ยังไม่รู้ว่า
ๆเรื่องประเด็นไหม
ว่าตัวเองเขาชอบอะไรหรือว่าเขาจะไปในทิศทางไหนอะไรแบบนี้ก็มาหาคำแนะนำกันไปอะนะคะ
ชอบหรือเปล่า อืม
แล้วก็สักพักประมาณสักสายๆหน่อยก็มีรุ่นพี่จากที่จบจากภาควิชาวารสารศาสตร์ค่ะมา
จบไปแล้วปีที่แล้ว มา
ให้แชร์แบ่งปันประสบการณ์การทำงานให้น้องๆได้รับฟังอะนะคะ
ให้ความรู้
ก็มีพี่นพค่ะ วัด วัฒนะครีเอทีฟบริษัทบิ๊กเพย์จำกัด
พี่นนท์นี่
พี่น็อตพี่น็อต
เขาเป็นบก บกบ้านกล้วยปีก่อน
เป็นบก.บ้านกล้วยเก่าค่ะ จบวารสารแล้วทำงานโฆษณานะคะแล้วก็นายคมกิจทองคำค่ะครีเอทีฟรายการคนอวดผีของบริษัท
<laughs> โอ้โห
Workpoint Entertainment จำกัดค่ะ
แล้วมีใครครับ
แล้วก็มีนายนายจักรจักรพันธ์ชัยพงศ์หรือว่าพี่อาร์ตนะคะ เป็น พี อาร์ ของ
กันตนา
บริษัทกันตนาค่ะ รวมถึงนางสาวสุภัสสุตาเถาะมะนกุล
พี่ลินดา
ใช่พี่ลินดาของเป็น
คอสโม
ชายของ Cosmopolitan ค่ะ ก็
ก็มาให้แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
ใช่ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้น้องๆได้ถามถึงข้อสงสัยหรือว่าสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับการทำงานค่ะ
ได้ถาม แล้ว บรรยากาศในช่วงบ่ายนี่เป็นยังไงช่วยเล่าให้คุณผู้ฟัง
ในช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นกิจกรรมแบ่งตามฐานต่างๆนะคะโดยแบ่งเป็นทั้งหมด
อืมมีอะไรบ้างอะครับ
ห้า ฐานค่ะ ก็มีฐานสามัคคี ฐานความรู้ ด้านวารสารศาสตร์ ฐานคุณธรรม จริยธรรม ฐานอดทน แล้วก็ฐานสร้างสรรค์ค่ะ
อ่า ฐานแล้วฐานอะไรที่แบบว่าน้องๆเข้ามาแล้วชอบ
ชอบ
ที่แบบดูเยอะๆเลยคนอะ
อ๋อ ก็จะเป็นฐานคุณผู้ฟังค่ะคุณพีท
เป็นเป็นยังไงครับ
โอ้ยไม่ใช่ฐานคุณผู้ฟัง ฐานอดทน <laughs> ด้วยขออภัยค่ะ นะคะ คุณผู้ฟังฐานอดทนค่ะ ที่น้องๆเนี่ยได้รับเสียงร่ำลือกันมากเหลือเกิน แต่ว่าโหดอยู่นะคะฐานนี้
อ๋อยังไงครับ
คือเขาให้คุณเขาให้ถือ
คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามอ่ะ
ถือขวดน้ำนะคะ คุณผู้ฟัง
อ่ะ
หนึ่งลิตร
โอ้โห
หนึ่งลิตร ด้วยสอง สองแขนแล้วยืดตรง
สองสองแขน
คือคุณผู้ฟังนึกดูนะคะ เพียงแค่เรายืด ยืดแขนแค่เนี้ย คือมันก็แบบเมื่อยแล้วอะ
เมื่อยแล้วนะมันก็ ทำให้แบบว่าน้องเขาดูความอดทนเนาะว่าแบบตอนเรียนเนี่ยมันหนักกว่านี้อีก
ใช่แสดง ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าสรุปให้น้องไปว่าแบบขวดน้ำเนี่ยมันก็เหมือนงาน ถ้าเราไม่ไหวแล้วเราไปทิ้งให้เพื่อนเนี่ย
ใช่
ก็เท่ากับว่าเราอะเป็นการโยนงานให้เพื่อนอะนะคะ
อืมเรียกว่า
แล้ว ใช
การจัดกิ่จกรรมครั้งนี้นี่บรรลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์น้องกับพี่เนี่ยแน่นแฟ้นขึ้นภาคเราก็จะได้แน่น
รู้เรื่องไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นเหมือนเป็นการสร้างเครือข่ายด้วยอะนะคะ
ครับมาที่ข่าวต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ช่วงหน้านะครับกลับมารับฟังข่าวที่น่าสนใจอย่างการปรับขึ้นราคาอาหารของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับและข่าวรณรงค์ลดใช้โฟมในตลาดนัดวันศุกร์สุดหรรษาครับกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ
รู้ลึก รู้จริง ก้าวทันข่าว กับข่าวข้นรับอรุณ ดำเนินรายการโดย รพีพันธ์บุญบริสุทธิ์ และธีรพงษ์อัศวมหาชัยทัศน์
โอเค